ผมชื่อสินพงษ์หาญยุทธนะครับ ปัจจุบันก็ปฏิบัติวิชาชีพเป็นสถาปนิกอยู่นะฮะ แล้วก็เคยเป็นอดีตนายกสมาคมสถาปนิกสยามตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับผมชื่อเฉลิมพงษ์เนตรพฤกษรัตน์เป็นกรรมการกลางครับ
สวัสดีค่ะ นลินทิพย์โกศลานันท์ค่ะ เป็นสถาปนิกที่ให้คำปรึกษาด้านวัสดุนะคะ แล้วก็จะทำรายการประกอบแบบงานสถาปัตยกรรมมากว่า สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ นวมินทร์ ลาวัลย์กุลครับ มาจากเพจสถาปนิกบ้านๆครับ
ผมสรวิทย์ ลิขิตกัญจนกุลครับ เป็นสถาปนิกแล้วก็เป็น BIM Manager นะครับ
ผมชื่อวิสันตั้งธัญญานะครับเป็นมาเป็นช่างภาพสถาปัตยกรรม
คือได้รับการติดต่อจากชมรมนักกฎหมายก่อสร้างนะฮะว่าสมาคมสถาปนิกมีนโยบายจะทำคล้ายๆสัญญามาตรฐานในการจ้างออกแบบนะฮะ ต่อเนื่องมาก็เลย เชิญผมเข้าไปร่วมด้วย ผมก็เลยแนะนำว่าติดต่อกับสมาคมไหมเพื่อให้เกิดสัญญาที่เป็นมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับโดยอ้างอิงกับมาตรฐานสากลและในขณะเดียวกันก็ทำให้มีลักษณะที่ใช้งานได้ง่ายด้วยนะฮะซึ่งต่อไปก็คงจะมีการจัดอบรมให้เข้าใจว่าเอ่อเนื้อหาของสัญญานี้เป็นยังไง
งานที่ผมทำก็เป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ของพี่โอ ก็คือจะจัดตั้ง หน่วยงานหนึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายสำหรับสมาชิกหรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือด้านนี้ เป็นที่ปรึกษากฎหมายในวิชาชีพของเราโดยตรง ก็จะแบ่งออกเป็นสอง part part แรกก็คือ part ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายซึ่งไม่มีความขัดแย้งกัน เป็นพวกพรบควบคุมอาคารกฎหมายเกี่ยวกับการออกแบบ อีก part หนึ่งก็เป็นกฎหมายที่สำหรับผู้ที่เกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้น
ก็ไปเป็นตัวแทนของสมาคมสถาปนิกสยามนะคะ เข้าไปเป็นคณะอนุกรรมการวิชาการในการพิจารณาให้ความคิดเห็นของร่างมอกวัสดุก่อสร้างค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เราก็คือเข้าไปให้ความเห็นในมุมมองของทางผู้ออกแบบ เบื้องต้นเนี่ยทางเราก็เข้าไปช่วยเพื่อให้เขาเห็นมุมมองที่แตกต่างไป เพื่อยกระดับทางวัสดุก่อสร้างให้มีคุณภาพเทียบเท่ากับสากลได้นะคะ
ผมเป็นสถาปนิกที่ทำงานอยู่ในสายออนไลน์เนาะ มันก็จะมีช่องทางในการสื่อสารในการติดต่อครับ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook YouTube เนี่ยค่อนข้างเยอะ หน้าที่ของผมที่เข้ามาทำก็คือน่าจะมาเป็นเหมือนช่องทางที่จะทำให้ member ใน ASA หรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยครับสามารถเข้าถึงสมาคมสถาปนิกได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ช่องทางของผมมันมีแฟนเพจอยู่ค่อนข้างมีจำนวนพอสมควร ถ้าสมมุติว่าสมาคมต้องการจะสื่อสารหรือจะถ่ายทอดให้คนทั่วๆไปครับได้เข้าถึง ได้ใกล้ชิดกับสถาปนิกครับอาจจะมาทางช่องทางนี้ได้
BIM นะครับมันย่อมาจากว่า Building Information Model ใช่ไหมครับมันคือโมเดลที่สามารถคุยได้หลายภาษากระบวนการก่อสร้างครับมันจะมีผู้ที่ทำงานร่วมด้วยหลายฝ่ายใช่ไหมครับมีทั้งวิศวกรมีทั้งสถาปนิก owner หรือเจ้าของแล้วก็ผู้รับเหมาใช่ไหมฮะไอ้ BIM เนี่ยมันคือโมเดลที่เอาไว้สื่อสารที่ทุกฝ่ายอะสร้างขึ้นมาแล้วก็เอามารวมกันแล้วไว้สื่อสารในแต่ละฝ่ายมันมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เราต้องการจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นจำนวนมากขึ้นก็เลยเกิด AutoCAD ขึ้นมาแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาเหมือนกันในในการเขียนแบบที่แปลนเนี่ยกับรูปด้านเนี่ยบางอย่างมันไม่ตรงกันดังนั้นมันก็จะมีเทคโนโลยีต่อมาก็คือพวก BIM เนี่ยแหละครับที่ develop ระหว่างเอาแบบกับโมเดลเนี่ยที่มัน synchronize กันหมดแล้วเนี่ยเอามารวมกันการใช้ BIM ถ้าจะให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดหมายความว่าต้องใช้เป็นวงกว้างอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่สิ่งใหม่ที่จะมีประโยชน์กับวงการสถาปนิกมากถ้าเรามีคนที่พูดเหมือนเหมือนกันเราจะช่วยดันวงการก่อสร้างให้เราทำงานง่ายขึ้นและประหยัดขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นครับ
จากที่ได้คุยกับทางพี่โอที่ได้เข้ามาร่วมงานด้วยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานถ่ายภาพทางสถาปัตยกรรม ตัวผมเองก็คือถ่ายภาพมานาน แล้วก็อยากจะรวบรวมความรู้มาแชร์ให้กับน้องๆรุ่นใหม่อย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นการรวบรวมความรู้ต่างๆ ทั้งในด้านวิชาชีพ ทักษะการถ่ายภาพอะไรเงี้ยครับมุมมองต่างๆ เพื่อที่จะให้ น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเหมือนกับ ได้เริ่มต้นตรงนี้ได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ครับ